เป็นความเชื่อนะคะ นับถือทุกคนค่ะ ทุกคนมีความเชื่อมีความการนับถือ
ไปถ่ายเขาไหมเมื่อสักครู่
ครับขอบคุณ
เพิ่นสิบ่มาอีกแล้วติ ค่ะ
จากแล้วมีแค่
แขนข้อ
อืม
ยานเลยเนาะจุดธูปจุดเทียนอ้อมอุ้ยทอดมันมาต่ำเฮาเลยเนาะ อุ้ย ของดี ของดีกันไสยศาสตร์ก็ยังย่านอยู่เพราะมันธูปมันเทียนโอ้ยอ้อมตัวเลย โอ้ยเจ้าไปย่านบ่ มาไม่ทัน
ของดีน้ำเฮาย่านยา ย่าน ของเฮาของรักษาคือกันนั่นล่ะ ของเพิ่ของมัน
โอ้ย่านของเขามันหลับมันเลยเนาะ เฮาก็เฮาเขียนของดีอยู่นี่แล้ว
ที่พักผ่อนพักผ่อน
จ้าจ้า
พัทยาใส
จ้าเขาบอกเขาไม่มาอีกเนาะคุณตำรวจเนาะ
เหตุการณ์สงบแล้วนะคะ
แยกย้ายกันกลับบ้าน
ไปพักผ่อนตามอัธยาศัย
ตอนนี้
รีบบอกกันไหมค่ะ มีอะไรเนาะรถตำรวจยังไม่กลับเลย ไปดูกันนะคะรถตำรวจยังไม่กลับเลยค่ะ ไปดูต่อค่ะ
ดูสิไปที่
ไป มีอะไรเนาะ
ใกล้เข้ามาเรื่อย
เป็นอีหยังกัน เกิดอะไรขึ้นคะ
ๆคุณตำรวจมาดูเพื่อความสบายใจคืออะไร
ไปดูนะคะ เกิดอะไรขึ้นคะ เกิดอะไรขึ้นเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว มีอะไรเกิดขึ้นเหรอคะ อ๋อ คุณตำรวจ อ๋อแม่คำใสคุยกับตำรวจ
มีถ้วยด้วย
เอาธูปเทียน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 
แล้วตอนที่เจ้าเห็นเขาถมนะตรงนั้นบ่ยาย
ตรงนั้นก็ถมตรงนี้ก็ถมเหมือนกับว่า
ของผู้ใดของเขาแท้
ของเขาเขามาทำพิธี
พัดพัดดูให้หน่อย
นี่ดูหลักฐาน
จัดการเลยแหละ
เอาไฟควัดหน่อยคนเก่ง
เอาตีนเขี่ยหน่อย ถ้ากบถ้าเป็นระเบิดแล้วโอ้ยตาย
บ่มีหรอก
ตรงนี้ครับ
ตรงนี้ดูที่ตรงนี้น่ะ
ไม่มีอะไรหรอกแค่
โอ้นิกกี้ขุดไว้หรือเปล่า ไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่เขาดู
เหรอ
บ่มีหยังดอกยันแล้วมัน เทียนน้ำใส่
บ่ อีหลีเด้ควักเขาเนี่ย
ใคร
ขุดไหมครับ
ควักไหนควักไหน
ไม่ใช่เจ้านิกกี้ขุดนะครับใช่ไหม
ไม่ใช่
เขาเห็นว่าคนขุดเมื่อกี้นี่แหละเขามาทำพิธีนี่แหละ
หาดูหน่อยเพื่อความปลอด
ใครจะกล้าขุด
ไปเอาเสียมมา
เลยไว้เนาะ
ไปเอาเสียมมาดู ว่าละกาขุดหน่อยเกิดเป็น
เดี๋ยวไปเอาเสียมมาก่อนเด้อ
พิสูจน์รอยขุดนะคะ พิสูจน์รอยขุดว่าจะมีอะไร
มันมีเหมือนกับมี
ตำรวจเป็นพยานนะคะ พิสูจน์รอยขุด
ยายสมอนอยู่ข้างหน้าสุดนะเพราะแก
ถ้าเป็นระเบิดตายก่อนเลยใช่ไหม
ที่ยายสมอนอยู่ข้างหน้าสุดเพราะแกพร้อมแล้วนะ แกไม่มีอะไรต้องเสียแล้วยายสมอน
แล้วอายุเหลือน้อยแล้ว
ไม่ต้องเป็นหน่วยอาสาเลย
เต็มเลย
มีดมามีดมา
เต็มเลย
มีดมีดมีด
มีดจ้ะ เดี๋ยวให้พี่ตำรวจนะคะ นั้นคว่ำเลยทำไมมันมาน้ำมา เห็นไหม เหมือนจะเป็นผงๆนี่แหละ ไม่มันไม่เปียกไม่เปียก
มันจะเป็นผงๆบ่จ้ะ
เออแล้วมันลอย
มันโรยบ่
โอ้ยมันก็ห้วยนั่นห้วยนี่ไปตามกติกา
เวทมนต์
น้ำมนต์น้ำมนต์ เพิ่นหยอดน้ำมนต์ซื้อดักยาย เบื้อนเศร้าบักนิกกี้ก็มาขุดดอกยาย นิกกี้ปีโป้กอลัม
เอาสะกด
มาจัดการ
สะกดนะนี่
ตำรวจสะกดไว้
ตำรวจสะกด
โอ้ย ไอของตำรวจมันเป็นไอ้ตาแผ่นดินครับ
ตาแผ่นดินเนี่ยทำลายได้หมดทุกอย่าง
มันกลัวแล้วเนาะ
กลัวเลย
เดินข้ามให้หน่อยค่ะตำรวจเดินข้ามให้หน่อยค่ะเพื่อความสบายใจ
หมอหนุ่มขอเดินข้ามได้ไหม เดินข้ามเด้อ เฮ้ย ครับเรียบร้อยแล้ว
ไป ไปนอนเฮา
เขาได้อีก
บ่ได้ยังค่ะ เมื่อนอน เอายังบ่เมื่อยอีก มีต่อค่ะมีต่อบ่เคลียร์
เดินข้าม
มาเคลียร์ต่อนะคะ
เดินข้ามเลย
เดินเหยียบ
มีเทียนนะครับ
จะเหยียบได้ไหม
มีขัน
เหยียบได้นะเอาไหม เอาไหม
อย่าเลยนะหมอหนุ่ม
เอาไว้จุดเตาแก๊สก็ได้
ใครจะกล้าเหยียบไหมครับ
ไม่ใช่เตะทิ้งเลยเตะทิ้งเลย
เตะทิ้งไปทางไหนดีครับ
เตะลงห้วยเลย
เอาเตะนะหนึ่งสองสาม พร้อมไหมครับหนึ่งสองสามออกไปได้เลย
ครับ จะได้สบายใจโอเคครับผม
เพื่อความสบายใจของผู้ที่อยู่
สบายใจที่อยู่เนาะ เจ้าที่เอามาช่วยนะครับ
สบายใจกันทุกฝ่ายนะคะตอนนี้
อันนี้ให้นิกกี้จัดการเนอะ
ไปแล้ว
เด็กออกย่อยชีวิตข่อย
พี่น้องเขาหลายครับ
เยอะเฉยๆครับไม่ติด
ทั่วโลกได้
ดูเขาไม่ได้เขาบอกว่าเขาจะแจ้งจับจะได้ถอยกูดหมดเลย เขาบอกว่าใช้ถ่ายเดี๋ยวจะแจ้งจับ
เราก็กลัวนะ
บัดคนไทยเฮาพัดเฮาปัญญาแล้วมานี่
เขาเป็นผู้รักษาดิ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะนาย ขอบคุณค่ะ
รักษา
คนบ้านเดียวได้
ครับผมครับ
จ้าจ้าจ้า
ดูแลทุกคนครับ
จ้าจ้าจ้า จ้า คนบ้านเดียวจะทิ้งเดียวเอ้ย
เป็นตาซอยเดียว
จ้าจ้า เออ
ช่วยทุกคน
เห็นเราได้ใช่ไหม
ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
ได้ยินบอกเห็นเราได้แล้วมันนั่งเอาใส่ศาสตร์เมืองเนี่ย
มาตรฐานเดียวนะคะ สถานีตำรวจ
จ้า เราก็อาศัยท่านตำรวจแขกมาดูแล
ขอบคุณ ไปแล้วนะคะรถตำรวจไปแล้ว ได้ เลิกกลับแล้วนะคะ สบายใจแล้วชาวบ้านสบายใจตำรวจก็กลับบ้านได้นะเอ้ยก็ไปทำงานได้ ไปต่อได้ โอเคนะคะ ท่านตำรวจบอกว่าดูแลทุกฝ่ายจ้า ดูแลประชาชนทุกฝ่ายนะคะ ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีค่ะ Good night พรุ่งนี้เจอกัน